และที่นี่คือ ชุมชนบ้านเหล่าขวาว ตำบลโพนเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของชุมชน คุณจะเห็นแต่รอยยิ้ม ที่นี่คุณจะเห็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา ที่นี่จะไม่ได้สวยแต่เปลือก แต่สิ่งที่คุณเห็นมักมีเรื่องราวอยู่ในนั้นเสมอ แล้วทำไมถึงชื่อเหล่าขวาวนะหรอ ก็เพราะหมู่บ้านได้ตั้งชื่อตามต้นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ คือต้นขวาว จึงเป็นที่มาของชื่อชุมชนบ้านเหล่าขวาวนั่นเองค่ะ ชุมชนนี้มีประเพณีฮีต12ที่สืบทอดต่อกันมาเป็นระยะเวลานาน ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับประเพณีบุญข้าวประดับดิน ตามฉบับของชุมชนบ้านเหล่าขวาวกันค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านของนางวีระโคนพันธ์นะคะ ผู้ที่ได้ร่วมสืบทอดพิธีกรรมบุญข้าวประดับดินในวันนี้นะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะก็ได้มีการเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีกรรมที่วัดนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอยากจะสอบถามเกี่ยวกับความเป็นมานะคะ ของการประกอบพิธีกรรมบุญข้าวประดับดินนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็เป็นแต่พ่อแต่แม่เฮาพุ่นละ
ค่ะอยากทราบว่านะคะจำนวนที่ทำนี่เราทำกี่ชิ้นคะ
ทำเก้าอัน
ถ้าเป็นข้าวใช่ไหมคะข้าวแล้วก็ผลไม้เราจะทำ9อันแล้วอันนี้คืออะไรเหรอคะ
เอออันนี้ก็หมากพลูก็เก้าอันคือกัน
เพราะว่าเป็นบุญเดือน9นะคะ เราก็จะทำจำนวน9ชิ้นด้วยกันนะคะ
อืม
เป็นบุญเดือนเก้าเฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้ว มันเป็นประเพณีโบราณที่เฮ็ดสืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ตาปุ้ยพู้น เฮ็ดห่อข้าวไปให้ผู้เฒ่าผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว หวังว่าเพิ่นสิได้กิน เพิ่นสิได้ส่วนบุญในสิ่งที่เราเฮ็ด มันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาโดนแล้ว ก็บ่รู้ว่าโดนส่ำใดแต่ว่าเกิดมาก็รู้โลดเห็นโลด ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด ช่วงเดือนเก้าช่วงกลางคืนเราสิเอาห่อไปตอนหลังเที่ยงคืน เพราะว่าเราเชื่อว่าหลังเที่ยงคืนไปแล้วผู้เฒ่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพิ่นสิมา เอาส่วนบุญนำเรา เรามีความเชื่อว่าเราเฮ็ดไปแล้วนี่คือเพิ่นก็สิได้กินนั่นนะเพราะว่าเรามีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณแล้วโบราณต้องคิดว่าจั่งซี้ ผู้เฒ่าที่เพิ่นตายไปแล้วนี่เพิ่นสิมารับเอาช่วงเที่ยงคืนบุญเดือนเก้านี่ถ้าเกิดเราบ่เฮ็ดไปนี่ก็คือเพิ่นบ่ได้กินนำเรา เราก็สิมีความเสียใจที่เราบ่ได้เฮ็ดไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา มีความเชื่อเชื่อว่าเฮ็ดก็ต้องได้ เพราะว่าความเชื่อนี่มันปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วว่าต้องเฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดก็คืออกตัญญูต่อปู่ย่าตายายพ่อแม่ เพราะว่าความเชื่อนี่มันปลูกฝังมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วเราเกิดมาเราก็เห็นโลด ก็เลยต้องเฮ็ดต่อต่อไป เฮ็ดแล้วก็เพื่อความสบายใจของเราหั้นนะถ้าเราบ่เฮ็ดเราก็บ่มีความสบายใจเพราะว่าย้านเพิ่นบ่ได้กิน ก็คือ อั่น เพลงเขาร้องนั่นล่ะที่ออกมาแล้วบ่ได้รับห่อข้าวนั่นลูกบ่เอาไปนั่นร้องไห้อยู่นั่น ก็ความคิดก็คิดว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เราก็ อั่น ตัดใบตองเนาะใบตองก้านสิใหญ่เติบเพราะว่าถ้าบ่ใหญ่มันก็สิห่อของบ่ได้หลาย ก็มีบักไม้บักไหล่ของโบราณที่ผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นมักกินนั่นล่ะ มีบักมวยบักอิหยังบักเม่าบ่น้อ เออแล้วก็มีปลาส้มมีส้มปลามีปิ้งปลา มี ข้าวเม่าของที่เพิ่นมักนั่นล่ะสมัยโบราณนั่นอันใดเรามีเราก็แต่งไปใส่ห่อไป ห่อใหญ่ใหญ่ให้เพิ่นได้หลายหลาย เรามีหยังเราก็เอาไปให้เพิ่นหลังเที่ยงคืนไปแล้วเราก็เอาไปยายให้เพิ่นเราก็จุดเทียนให้เพิ่นแล้วก็เอิ้นเพิ่นมาเอาบอกเพิ่นว่ามาเอาเด้อของมีหลายสิ่งหลายอย่างให้มารับเอา ก็จุดเทียนไว้ก็ให้เพิ่นมานี่เราก็นั่งเบิ่งอยู่หั้นคิดว่าเพิ่นมาเอาแล้วเราก็จั่งกลับ คิดว่าบ่มีดอกเพราะว่าเราก็เฮ็ดแบบนี้มาทุกปีทุกปี เฮ็ดมาแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันตลอดคิดว่าบ่มี อนุรักษ์ก็เวลาเราเฮ็ดก็ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งนี่แหล้วลูกหลานเรามีโทรศัพท์ก็ให้เขาไลฟ์สดไปให้หมู่เบิ่งรึบ่ก็ให้เขาถ่ายลงเฟซให้เห็นไปได้หลาย บ้านอื่นคันเขาบ่เฮ็ดคือเราก็ลูกหลานเรามีหมู่อยู่ทางอื่นก็ให้ลูกหลาน อั่น ทางอื่นเขาเห็นนำจั่งซี้นะ ก็อาศัยลูกหลานที่เขาเล่นเฟซเล่นโทรศัพท์นี่ล่ะให้เขาเฮ็ดลงถ่ายลง ก็ผู้อื่นผู้เขาบ่เคยมีเขาก็สิได้รู้ ว่าบ้านเราเป็นประเพณีแบบนี้เฮ็ดแบบนี้มีความเชื่อมาแบบนี้
นวลตื่นแล้วบ่ลูกลูกแม่ มา มามา
มีหยังบ่จ้าแม่มื้อนี้
มามาแม่สิว่าเฮ็ดห่อข้าวน้อยไปยายลูกช่วงหลังเที่ยงคืน
ห่อไปเฮ็ดหยังแม่
เอาไปย้ายให้อันญาติผู้ที่เฮาที่ล่วงลับไปน่ะลูกได้มารับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่สมัยโบราณ เฮาก็เฮ็ดนำทำตามเพิ่น เพราะว่าช่วงหลังไปย้ายก็ช่วงหลังเที่ยงคืน เพิ่นก็สิตีฆ้องยามกลางคืนบ้านก็เพิ่นก็สิปล่อย ออกมารับ ส่วนกุศลที่เฮาเฮ็ดไปประเพณีเพิ่นพาเฮ็ดพาทำมาตั้งแต่ สมัยโบราณพ่อแม่พาเฮ็ดก็เฮ็ดนำทำตามเพิ่นไป
แล้วเราสิห่อหลายบ่นี่แม่
ก็หลายอยู่ลูกเนาะไปเฮ็ด
ขณะนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็มีชาวบ้านเหล่าขาวนะคะกำลังทยอยเดินทางมานะคะ เพื่อที่จะประกอบพิธีกรรมบุญข้าวประดับดินภายในวัดบ้านเหล่าขวาวนะคะ
เออเป็นไงเอ้ย